เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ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  บ่แม่นลูกเสือขาเลาะแต่เฮาเป็นลูกเสือขาเรียน ลูกเสือขยันหมั่นเพียรฝึกอ่านฝึกเขียนทำงานเป็นหมู่ ขี้เกียจรำคาญบ่เคยมี ฝึกในสิ่งที่ฉันยังบ่ฮู้แต่ที่ฮู้ อยู่ค่ายวันนี้และเมื่อวานนั้นมันดีแค่ไหน เรียนทำอาหารร้องเพลงและเดินทางไกลหัวใจลูกเสือยังมีแรง ถึงยากเย็นแค่ไหนแต่ลูกเสือก็ยังแข็งแกร่งจิตใจไม่เหี่ยวแห้งมีแต่พร้อมและ standby เข้าเรียนเป็นฐานสังเกตและจำเขาให้ทำแบบไหนลูกเสือตั้งใจฝึกกันไปด้วยดีบุกเบิกลูกเสือไม่กดดันสนุกสนานกันเต็มที่ ผูกเงื่อนเราก็มีลูกเสือรักดี พวกเราต้องท ได้ เฮ้เฮ้เฮ้ ชาชา บ่ฮู้ก็รำก็เรียนรู้ไปบ่ไหวก็มีเพื่อนคอยแนะนำได้รู้ได้เรียนได้ทำบุกป่าลุยน้ำลูกเสือสัญญาว่าจะลุยพร้อมกันเพราะรู้ว่ามันนั้นมีคุณค่าสิ่งที่ได้มาคือผูกพันและมิตรภาพเข้าเรียนเป็นฐานสังเกตและจำเขาให้ทำแบบไหน ลูกเสือตั้งใจฝึกกันไปด้วยดีบุกเบิกลูกเสือไม่กดดันสนุกสนานกันเต็มที่ ผูกเงื่อนเราก็มีลูกเสือรักดี เข้าเรียนเป็นฐานสังเกตและจำเขาให้ทำแบบไหน ลูกเสือตั้งใจฝึกกันไปด้วยดีบุกเบิกลูกเสือไม่กดดันสนุกสนานกันเต็มที่ ผูกเงื่อนเราก็มีลูกเสือรักดี พวกเราต้องทำได้ ลูกเสือรักเรียน ภาคเพียรตลอดไป เฮ้เฮ้ เฮ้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 ชาชา บ่แม่นลูกเสือขาเลาะแต่เฮาเป็นลูกเสือขาเรียนลูกเสือขยันหมั่นเพียรฝึกอ่านฝึกเขียนทำงานเป็นหมู่ ขี้เกียจรำคาญบ่เคยมี ฝึกในสิ่งที่ฉันยังบ่ฮู้แต่ที่ฮู้ อยู่ค่ายวันนี้และเมื่อวานนั้นมันดีแค่ไหน เรียนทำอาหารร้องเพลงและเดินทางไกลหัวใจลูกเสือยังมีแรง ถึงยากเย็นแค่ไหนแต่ลูกเสือก็ยังแข็งแกร่งจิตใจไม่เหี่ยวแห้งมีแต่พร้อมและ standby เข้าเรียนเป็นฐานสังเกตและจำเขาให้ทำแบบ บไหน ลูกเสือตั้งใจฝึกกันไปด้วยดี บุกเบิกลูกเสือไม่กดดัน สนุกสนานกันเต็มที่ ผูกเงื่อนเราก็มีลูกเสือรักดี พวกเราต้องทำได้ เฮ้เฮ้เฮ้ จ้าจ้า บ่ฮู้ก็รำก็เรียนรู้ไปบ่ไหวก็มีเพื่อนคอยแนะนำได้รู้ได้เรียนได้ทำบุกป่าลุยน้ำลูกเสือสัญญา ว่าจะลุยพร้อมกันเพราะรู้ว่ามันนั้นมีคุณค่าสิ่งที่ได้มาคือผูกพันและมิตรภาพ เข้าเรียนเป็นทางสังเกตและจำเขาให้ทำแบบไหน ลูกเสือตั้งใจฝึกกันไปด้วยดีบุกเบิกลูกเสือไม่กดดันสนุกสนานกันเต็มที่ ผูกเงื่อนเราก็มีลูกเสือรักดี เข้าเรียนเป็นทางสังเกตและจำเขาให้ทำแบบไหน ลูกเสือตั้งใจฝึกกันไปด้วยดีบุกเบิกลูกเสือไม่กดดันสนุกสนานกันเต็มที่ ผูกเงื่อนเราก็มีลูกเสือรักดี พวกเราต้องทำได้ ลูกเสือรักเรียน ภาคเพียรตลอดไป
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเกาะติดสถานการณ์การเข้าค่ายลูกเสือสามัญนะคะ เดี๋ยวเราจะไปถามความรู้สึกของเด็กๆกัน ว่าเขารู้สึกยังไงในการเข้าค่ายครั้งนี้ค่ะ ตามกันมาเลย สเปน ชื่ออะไรครับ
ชื่อณัฐดนัยพรหมาครับ
อยู่ชั้นอะไรครับลูก
ป.4/3 ครับ
รู้สึกยังไงบ้าง รู้สึกยังไงบ้างที่ได้มาเข้าค่าย
สนุกครับ แล้วก็ได้ฝึกฝนตัวเองด้วย
ถ้ามีโอกาสปีหน้าเนี่ย อยากให้เขาเพิ่มเติมอะไร
การนอนพักแรมครับ
ดีมากค่ะ โอเค ขอบคุณครับ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรลูก
เด็กหญิงกนกวรรณพุทธสุวรรณค่ะ
วันนี้หนูมาทำอะไรคะ
มาเข้าค่ายลูกเสือค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างที่ได้มาเข้าค่ายในวันนี้
ดีใจค่ะ ที่ได้
สนุกไหม
สนุกค่ะ
ถ้ามีโอกาสปีหน้าจะมาไหม
มาค่ะ
และอยากบอกอะไรกับคนที่มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมนี้ อยากให้เพิ่มเติมอะไร อยากได้อะไร
อยาก
เกม อยากนอนพักแรม
อยากนอนค้างแรมกับเพื่อนๆ
อ๋ออยากนอนพักแรมกับเพื่อนๆ โอเค ขอบคุณค่ะ
สำหรับความรู้สึกในการเข้าค่ายลูกเสือในวันนี้นะคะ หนูก็รู้สึกมีความสุขแล้วก็สนุกไปกับเพื่อนๆและผบ.ได้ร่วมกิจกรรมมากมายเลยค่ะ
ความรู้สึกที่ได้จากการเข้าค่ายในวันนี้ รู้สึกสนุกสนาน และได้ฝึกความสามัคคี
ก็ความรู้สึกที่มาได้เข้าค่ายวันนี้นะคะ ก็รู้สึกว่าแบบว่ามีความสนุกสนานแล้วก็ได้ทำในสิ่งที่ไม่เคยทำเช่นทำกับข้าวอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือแต่ก่อนก็ทำไม่ค่อยเป็น แต่ว่ามาเข้าค่ายก็ทำเป็นมากขึ้นค่ะ แล้วก็ถ้าปีหน้ามีอีกก็อยากจะมาร่วมสนุกอีกค่ะขอบคุณค่ะ
อ่ะ ผู้กำกับอยากถามว่ารู้สึกยังไงบ้างที่ได้มาเข้าค่ายในวันนี้
รู้สึกตื่นเต้นและมีความสุขในการเข้าค่ายครับ
ชอบไหมชอบไหม
ชอบครับ
ถ้ามีโอกาสเราจะมาร่วมอีกไหม
ร่วมครับ
แล้วอยากบอกอะไรกับคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องว่า จะเอาอะไรอยากได้อะไรในปีหน้า
พูดไม่ทัน
ฮะ
ไม่ได้ยินครับ
โอเคขอบคุณค่ะ ตอนนี้นะคะเราได้อยู่กับลูกเสืออีกหนึ่งคนขอย้ำนะคะ ว่าเป็นลูกเสือ เดี๋ยวเราจะมาถามความรู้สึกของเขาว่า เขารู้สึกยังไงบ้างที่ได้มาร่วมกิจกรรมในวันนี้ค่ะ
ก็รู้สึกดีอะครับ และก็รู้สึกอายนิดนึงครับ รู้สึกดีด้วยครับ เพราะว่าไม่ค่อยแสดงเท่าไหร่ครับ ครับ
โอเคค่ะ แล้วอีกคนหนึ่งรู้สึกยังไงบ้างนี่ อันนี้เป็นแขกรับเชิญพิเศษนะคะรู้สึกยังไงบ้างลูก
ก็รู้สึกดีมากเลยอะค่ะ ที่แบบว่าได้มาร่วมกิจกรรมนี้แล้วก็อายมากด้วยค่ะ และก็ภูมิใจด้วยค่ะ
แสดงเป็นอะไรคะ
แสดงเป็นตะเภาแก้วค่ะ
แล้วนี่แสดงเป็นอะไรคะ
ตะเภาทองครับ
โอเค Hello, how do you feel about Scout Camp today?
I feel very good. There are a lot of fun activity and they are really good.
Okay, thank you. Hello.
Hello.
How do you feel about Scout Camp today?
Today is so very happy and fun.
ค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับเนตรนารีคนสวยของเรานะคะ เรามาถามความรู้สึกของเขากันค่ะ ว่ามาเข้าค่ายครั้งนี้รู้สึกยังไงบ้าง รู้สึกยังไงบ้างคะ
มีความสุขค่ะ
เออแล้วชอบไหมคะ
เราชอบค่ะ
อยากมาอีกไหม
อยากมาอีกค่ะ
นายเต้นยังไงเวลาเต้นเต้นยังไงคะ เออโอเคขอบคุณค่ะ ตะกี้นี้เราได้ถามความรู้สึกของเด็กๆแล้วเดี๋ยววันนี้เรามาถามความรู้สึกของผู้กำกับบ้างนะคะว่ารู้สึกยังไงบ้างที่เราได้มาร่วมกันอยู่ค่ายพักแรมในวันนี้ ตามมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะอยากถามผู้กำกับว่ารู้สึกยังไงบ้างที่ได้มาเข้าค่ายพักแรมในวันนี้ค่ะ
รู้สึกว่าเป็นกิจกรรมที่มีประโยชน์มากค่ะ เป็นการเสริมสร้างศักยภาพของผู้เรียนให้ได้พัฒนาแล้วก็มีความสามัคคีในการทำงานค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กับผู้กำกับอังคณานะคะเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ความรู้สึกของผู้กำกับกันว่ารู้สึกยังไงบ้างที่ได้มาเข้าค่ายในวันนี้ค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ ก็รู้สึกดีใจค่ะ ที่เห็นเด็กๆมีความสุข ถึงแม้ว่ามันจะเป็นแค่วันเดียวไม่ได้นอนด้วยกันแต่เด็กๆก็สนุกมาก ผู้กำกับก็สนุกไปด้วยขอบคุณนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ผูกเงื่อนเราก็มีลูกเสือรักดี พวกเราต้องทำได้ ลูกเสือรักเรียน ภาคเพียรตลอดไป